บทอาขยานบทหลัก ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ ของพระยาอุปกิจศิลปสาร ในหนังสือเรียนภาษาไทย ชุดพื้นฐานภาษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เล่ม 1 การอ่านทำนองเสนาะ มวลมนุษย์ผู้เปลืองปรีชาเชี่ยวแห่ เพราะใครใฝ่ศึกษา สิ่งรู้ รู้กิจผิดชอบหา เหตุสอดส่องนา นี่แหละบุคคลผู้เพียบด้วยความเจริญ
มวลผู้ชูปรีชาสวิทยา ไม่ห่างเหิน ผิดชอบกอบไม่เกิน รู้ดำเนินตามเหตุผล ชื่อว่าปรีชาดี ผิดชอบมีพิจารยน ผู้นั้นจากพลันดล พิพัฒน์พ้น จากพันนา ควรเรา ผู้เยาว์วัย จงใฝ่ใจ การศึกษา อบรมบ่มวิทยา ปรุงปรีชา ให้เชี่ยวชาญ ขั้นนี้จากชีว่า มีปัญญา ไม่สมฐาน ต้องหัด ดัดสันดานกอบวิจารณ์ใช้ปัญญา